Phenix ชวนคนบันเทิงเปิด OTOP Destination เดินหน้าตามนโยบายภาครัฐ ส่งเสริมสินค้าไทยสู่โลก สร้างการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน ร่วมช็อปของดีภูมิปัญญา 4 ภาค กับศูนย์รวมสินค้าฝีมือคนไทยที่ดีที่สุดในกรุงเทพ ณ บริเวณชั้น M โครงการ Phenix ย่านประตูน้ำ
รายละเอียดของงานวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าตึก Phenix ประตูน้ำเนี่ยพอเขาปรับปรุงใหม่ใช่ไหมคะเขาก็ต้องการให้ทำเป็น food hub เป็นศูนย์รวมสุดยอดความอร่อยทั้งวัตถุดิบ แล้วก็อาหารการกินครบจบ แต่ว่าคนไทยทั้งคนต่างประเทศ กินอย่างเดียวไม่ได้ เพราะกินแล้วต้องช็อปด้วย นั่นจึงเป็นที่มาของการที่ได้ไปปรึกษากับท่านรัฐมนตรีมหาดไทยว่าอยากได้ OTOP เพราะตอนนี้มันไม่ใช่ OTOP แบบที่เราเคยเห็น มันเป็น OTOP แบบโอ้โหแบบพรีเมียมมากๆซึ่งเขาใช้คำว่า OTOP ขึ้นเครื่อง
อืม
OTOP แบรนด์เนม
ค่ะ
OTOP มีแบรนด์ นี่ยังไม่ทันเปิดเลยนะคะเมื่อเช้ามาถึงเนี่ยซื้อกันไปแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว แล้วแต่ละอย่างมาจากแต่ละจังหวัดที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
Phenix แห่งนี้เนี่ย AWC คือเป็นเจ้าของนะคะ ก็มอบพื้นที่ชั้น M ให้ทั้งหมดมาอยู่ฟรี
อืมค่ะ
ฟรีเลยค่ะเพื่อที่เราจะได้ช่วยกันยกระดับ
ค่ะ
OTOP ให้ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศในเมืองนะคะ ได้มีจุดที่เข้ามาชิมแล้วก็ช็อป แล้วก็สมมุติว่าเขามีการ OTOP เปลี่ยนจังหวัด ยังสามารถสแกนแล้วก็ยังสั่งซื้อของกันได้ต่อไป แล้วก็จะหมุนเวียนต่อไปเรื่อยๆ เมื่อสักครู่ท่านอธิบดีบอกว่า OTOP City ก็จะจัดแบ่งมาให้ที่นี่ด้วย
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นเรื่องข่าวดีมากๆ ที่ Phenix อร่อยฟินบินได้ประตูน้ำซึ่งสมัยก่อนเรามาเพียงแค่ชิม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ทั้งชิมทั้งช็อป
ค่ะ
ครบจบสมบูรณ์อยู่ที่ Under One Roof เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือที่เนี่ยอาหารอร่อยมากอยู่แล้วนะคะ อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยมา Phenix ประตูน้ำเป็นจุดศูนย์กลางอ่ะเรียกว่าอาหารอร่อยทุกอย่างจากร้านต่างจังหวัดอยู่ไกลๆที่บางทีเราไปหาทานไม่ได้เรามาหาทานได้ที่นี่
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วนอกจากอาหารวันนี้ที่เพิ่มเติมก็คือ OTOP
ค่ะ
ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วด้วยนะคะของใช
มาเตรียมซื้อของเล่ย
ใช่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มีคุณค่ามันเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าภูมิใจมากค่ะที่งานนี้เกิดขึ้นแล้วก็เป็น OTOP Destination ที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาเดินดูกันนะคะ เพราะว่านอกจากสินค้าจะหลากหลายจาก 4 ภูมิภาคแล้วนะคะ ก็ เป็นเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาไทยอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ใช่
ที่รู้สึกว่าเหมือนพอรวบรวมมาในที่เดียวเนี่ยเราก็สามารถเดินมาครบจบที่เดียว แล้วก็คัดสรรคุณภาพมาทุกร้านแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ
ทั่วประเทศเลยน้องไปเดินแล้วเป็นไงจ๊ะ
จริงๆผมชอบสินค้า OTOP อยู่แล้วครับเพราะว่าผมชอบสนับสนุน
อ๋อ
สินค้าของคนไทยฝีมือคนไทยเพราะว่า
อืม
ทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย ผมว่ามันละเอียดมากๆ แล้วก็มันเป็นเหมือนกับมันเป็นวัฒนธรรมของเขาเลยอะไรเงี้ยผมว่าผมก็อยากสนับสนุนให้คนไทยมาช็อปมาซื้อกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ ใช่เพราะว่าแต่ละจังหวัดก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับใช่ครับ
ของแต่ละจังหวัดนะคะแล้วไม่ต้องเดินทางไปไหนมา Phenix ประตูน้ำแห่งเดียวจบตรงนี้เลยนะคะอ๋อนี่ตอนนี้นะคะยังไม่กล้าไปจ่ายเพราะอะไรไปจองจองจองเพราะว่าเวลามีน้อยเลยบอกว่าอันนี้ช่วยจองไว้ก่อนนะจองแล้วแทบจะทุกร้านบอกเลยว่าเพราะดีมากๆได้เลยยินดีเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้คุณหลีดพาพวกเราไปเดิน เมื่อกี้เห็นแวบๆของน่าซื้อเยอะแยะเลยค่ะค่ะ
น่าซื้อเยอะมากค่ะ ชุดเนี่ยชอบเลยเรียกว่าสอยเรียบ ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่เราก็ต้องจับจ่ายใช้สอยเพื่อที่จะหาของขวัญของฝากหรีดว่าวันนี้ Phenix ได้ปรับโฉมแล้วทั้งชิมทั้งช็อปไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกิน Phenix อร่อยฟินบินได้ประตูน้ำตอบโจทย์คุณได้เลยค่ะรีบมาเลยนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดราคาจับต้องได้ทั้งหมดนะคะ
คุณหรีดการันตีค่ะคุณหรีดการันตีนะคะ
ค่ะ ค่ะ